ได้เพื่อนมาแล้วอะไรอ่ะ มาเต้นอะไรวันนี้เนี่ยแต่ว่าเขาสามารถ ให้เงินเราใน auto ได้เรียกว่าโอ้โหตอนนี้มี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ เราอยู่ในเกมเลี้ยงสัตว์อีกแล้ว <laughs> เรียกว่าเกมเลี้ยงสัตว์เนี่ยช่วงนี้ มาแรงฮิตติดชาร์ตอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งนั่นก็คือเกม raise a floppa ที่ท่านผู้ชมทุกคนชื่นชอบนั่นเองซึ่งผมจะบอกว่าเขาได้ทำการเปิดแล้วนะครับหลังจากที่โดน content delete ไปเขาก็ได้เปิดแล้วแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าผมนั้น ขี้เกียจจะฟาร์มเงินของมันเว้ย500 ล้านบิวนะครับฟาร์มนานมากเลยว่ารู้สึกว่าขี้เกียจครับขี้เกียจจะเล่นแล้วครับรอมันอัปเดตแบบเพิ่มมาเยอะๆแล้วค่อยกลับไปเล่นทีเดียว ดังนั้นเราก็เลยมาหาเกมเลี้ยงสัตว์อื่นๆมาซึ่งผมมาเจอตัวนี้ครับ นี่ทุกคนตัวเหี้ยนี่ครับ ไม่ทราบว่ามันตัวอะไรครับจะเป็นแมวก็ไม่ใช่จะเป็นหมาก็ไม่เชิงครับเรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดในร่างหุ่นยนต์ละกัน ที่ผมเลือกหยิบมาเล่นเพราะว่ามันน่าสนใจที่ ดูหน้าเขาครับมันมีใบเลื่อยอยู่ที่หน้าโอเค เขาบอกว่าฉันต้องการใช้ชีวิตให้ ปกติ เหมือนกับว่าเราต้องเลี้ยงมันให้มีชีวิตที่ปกตินะครับชื่อเกมของเขาก็คือ raise a pochita โอเคใครที่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดูดีกว่า เข้ามาแล้วครับทุกคนนี่คือหน้าของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเรา <laughs> ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยมีใบเลื่อยอยู่ด้วยเอาล่ะเดี๋ยวมันนี่คือค่าความหิวมันเหรอมันจะหิวอีกแล้วเดี๋ยวเรารีบ คลิกเงินก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ค่อยมาสำรวจห้องว่ามันมีอะไรบ้างนะ เริ่มจากการคลิกเงินครับการเล่นก็เหมือนเดิมเหมือนเกมเลี้ยงทั่วๆไปเลย คือการคลิกคลิกรัวๆเข้าไป วิธีซื้อน่าจะตรงนี้นะนี่อินเทอร์เน็ต น่าจะเป็นโทรศัพท์เนี่ยซื้อมาอ๋อนี่ครับ ก็มีสินค้าแล้วซื้อมากมายเลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้เอาล่ะเดี๋ยวเราซื้อ dog food สรุปมันคือหมานะครับเพราะอาหารเขาหมาโอ้โห อาหารห่อเบลอเลยเป็นอาหารหมา day food โอเคก็เอาล่ะเดี๋ยวเรามาให้อาหารมันก่อนแค่เดินมาก็ให้ได้เลย โอเคครับไปกินสิเอาล่ะเดี๋ยวเรามาสำรวจห้องกันก่อนดีกว่า นี่เป็นจุด save นะครับเรา save ก่อนดีกว่า เดี๋ยวลองดูมาตรงนี้ก่อน นี่ใครอะอนิเมะเหรอ นี่มันจะเป็นอนิเมะอีกแล้ว อันนี้ก็อนิเมะ นี่มังงะโหรู้สึกว่าคนชอบคนสร้างนี่เขาน่าจะเป็นติ่งอนิเมะไม่ก็มังงะนะครับดูห้องเนี่ย โอ้มีแต่อนิเมะมังงะอะไรเต็มเพดานเลยครับเต็มผนังไปหมดเลยแล้วนี่เสื้อผ้าใครวะเนี่ย <laughs> มึงไม่เก็บห้องให้เรียบร้อยมานอนซินอนได้ไหมไม่ได้ เอาล่ะเดี๋ยวลองมาเดินตรงห้องนี้ซินี่คือห้องน้ำเหรอแล้วทำไมมีโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ สามารถขี้ได้ไหม ให้หมามาขี้ไม่ได้อ๋อนี่เข้าได้ไหมไม่ได้นะแต่ว่า เกมเขาค่อนข้างสวยนะครับอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เครดิตเอาล่ะเอาล่ะค่อนข้างโอเคนะด่านเขาอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปด้วยมังงะเลยเนี่ย สวยครับสวยเดี๋ยวเรามาเล่นกันก่อนดีกว่า เอาล่ะทุกคนมี50กว่าบาทแล้วเดี๋ยวเราดูซิ เดนจิเขาบอกว่าขอเงินเขาได้นะเหมือนจะเป็น roommate เราหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูซิซื้อมาเลย50บาท ไหนอะ roommate แล้วอ๋อ <laughs> โคตรเท่เลย roommate เนี่ยใส่ชุดนักเรียนด้วยอะโอ้โหก๊อตจัดเฮ้ย เล่นโอเค เอาเงินมาสิ ไหนล่ะอ๋อนี่เราได้50บาทเหรอ เขาเงินเขาจะขึ้นเลยนะ โอเคครับถือว่าดีแล้วอ๋อเฮ้ยเยี่ยมไปไหนแล้ววะเนี่ยโอเคมาคลิกกันต่อ <laughs> เลี้ยงเข้าไป เอาละมีเงินอยู่100ละเดี๋ยวเราจะมาซื้ออันนี้เนาะทุกคนเนาะเขาบอกว่าเราสามารถบวก1บาทต่อการคลิก1ครั้งก็แสดงว่าจากที่เราคลิก1ครั้งเนี่ยได้100ได้1บาทเนี่ยจะเป็น2บาทเหรอลองซื้อมาดิ ปุ๊บ100ปุ๊บปิดไปโอ้นี่จริงด้วยครับ <laughs> โอเคก็ถือว่าทำให้เราได้เงินเร็วขึ้นแต่ว่ามันจะดีสู้ roommate เราได้เหรอ roommate เราให้เงินรัวๆเลยเนี่ยดูดิ แต่ว่าเกมเขาก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ เรียกว่าเป็นเกมที่แบบ เลียนแบบ floppa เช่นเคยนั่นเอง โอเคนี่อะไรอ่ะโอ้ยดูดิน่าจะเป็นเตียงนอนเนาะ เอาไว้ให้หมานอนเหรอซื้อมาเลย100อ๋อทำไมซื้อไม่ได้อ๋อใช้250บาทโอเค เอาละเอาละ ได้เงินมา150 250แล้ว ซื้อมาเลยเตียงนอนสุด epic โว้ยเป็นเตียงนอนธรรมดาธรรมดาที่ถ้าเกิด เจ้า เขาเรียกว่าไงตัวเฮียเนี่ย ไอ้เจ้าหมาหุ่นยนต์ของเราเนี่ย เอาผมจะเรียกว่าไอ้หน้าเลื่อยแล้วกันถ้าเกิดไอ้หน้าเลื่อยเนี่ยมานอนเนี่ยเขาจะให้เงินละ100เว้ย ก็ดีนะครับ ทุกคนครับไอ้นี่เหมือนจะเป็นภาชนะใส่อาหารนะถ้าเกิดว่าเราซื้อมันมาเนี่ยเจ้าหมาเราเนี่ยมันจะไม่หิวอีกต่อไปเลยเหรอ ใช่เหรอ ใช่ดีเดี๋ยววะเรียกว่าเป็นหมาสัตว์ประหลาดที่แบบเลี้ยงง่ายจัดๆเลยอะ ปึ๊บภาชนะอยู่ไหน มันอยู่ไหนเหรอ นี่หรอมันจะเติมอาหารให้เราเหรอใช่อันนี้หรือเปล่าวะหรือว่ามันมีอยู่แล้ววะ อ๋อ เอาล่ะ ต่อไปเราจะซื้อเจ้านี่นะ Food Dispenser ก็คือเขาบอกว่าต้องมีภาชนะที่ดีในการใส่อาหารนะก็เหมือนกับว่าเราต้องมีที่เราซื้ออันนี้ไปครับมันเป็นภาชนะในการใส่อาหารไอ้นี่แน่นอนเลยเดี๋ยวเราลองซื้อเลยด้วยกัน500เอ้าทำไมซื้อไม่ได้อะ What the เฮ้ยมันกดซื้อไม่ได้ เฮ้ยทำไมอ่ะมันบั๊กเหรอ มันก็มีภาชนะแล้วนี่หว่า ฮะ อะไรวะ อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ อันนี้คือภาชนะในการใส่อาหารหรือเปล่าวะ งงๆนะ เมื่อกี้ผมซื้อไปเงินมันลดไป250เฮ้ย คืออะไรอะ Water ยังเอาเงินค่าคืนมาเลย งงครับ งงจริง เดี๋ยวรอดูว่ามันกินอาหารนั้นแล้วมันจะไม่หิวเลยหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูดิ เงินก็หายากอยู่นะเนี่ย ไม่มี auto click เลยเหรอ <laughs> ขี้เกียจจะคลิกแล้วเนี่ย พวกนี้มันกินได้ปะวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่เหรอ อ๋อ
Wow.
โอเค เราสามารถ เขาเรียกว่าไงอะก๊อปอาหารได้เหรอ เราไม่ต้องซื้ออาหารอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ก็ดีเลยครับ อ๋อ เริ่มซื้อตู้เย็นนี้มาแล้วเหรอ โอเค เอาล่ะดีดีดี ก็ว่าอยู่ว่ามันซื้ออะไรไปวะ เอาสิไปกินสิ ไปกินอาหารเร็ว ฉันอยากรู้ว่าแกเนี่ยมันจะ กินอาหารชั้นดีแล้วแกจะเป็นยังไงต่อไป อ๋อ ก็เหมือนเดิมนี่หว่า อ๋อ มันจะเติมอาหารให้เราอัตโนมัติเนาะ โอเค เรียกว่าเราไม่ต้องไปเติมอาหารเองแล้ว โอเคครับ โอเค แต่ว่าเขาก็หิวเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราก็มีเวลาทำอย่างอื่นได้เยอะขึ้น โอเค เดี๋ยวดูซิว่าต่อไปเราจะต้องซื้ออะไรเท่าไหร่ 500อีกแล้วเหรอ ของเขาก็ไม่ถูกไม่แพงเนาะ ได้ตัวนี้มาเขาจะให้บวก2เหรียญต่อการคลิกก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมอ่ะ ซื้อมาเลยเป็น4ครั้งจะ4บาทต่อการคลิกแล้วมั้งเนี่ย เออจริงด้วยเห็นปะ108 112เนี่ย โอเคแล้วว่า เฮ้ยแต่ดูน้องดิ <laughs> น้องไปยืนบนหัวไอ้น้องแมวแมวกวัก ไปยืนบนหน้าเลื่อยของเรา โอ้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยว อย่าลืมที่จะไถ่เงินไอ้เจ้านี่ เกมมาอยู่ห้องฉันเนี่ย แกออกค่าไฟให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ เอามาเลย50บาท โอเค รู้เรื่องคุยกันง่ายๆอย่างนี้ my friend เดี๋ยวจะซื้อเจ้านี่มาก่อนละกัน เขาบอกว่า ปลดล็อกแผนกความปลอดภัย เฮ้ย หรือว่าจะมี monster มาบุกเราถ้าเราซื้ออันนี้เอาแหละอย่าได้กลัว มาเลย อะไรเปิด อันไหนหรอ ไหนหรอแผนกความปลอดภัย ไหนอ่ะ หรือว่าเราออกประตูบ้านได้แล้ววะ ไม่จริงนะ ออกไปสิ ไม่ได้นี่ ทำไมอ่ะ แล้วเราซื้ออะไรมาวะ ตู้นี้เหรอ เออ ไหนอ่ะ นี่เปล่าวะ เฮ้ย <laughs> What the คืออะไร ซื้อ550 บาท เอาเงินกูคืนมาเลย มันทำอะไรได้อ่ะ ไหนขออ่านใหม่ดิ Unlock Safety เนี่ยก็คือการปลดล็อก Safety ก็คือปลดล็อกความปลอดภัยไง แล้วไหนอ่ะ แล้วคือกูต้องทำไงเนี่ย ฮัลโหล <laughs> โดนมันเกงแน่ๆเลย โอเคครับ ยังเอาเป็นว่ายังไม่รู้แล้วกันว่ามันเอาไปทำอะไรนะ เดี๋ยวถ้าเกิดเผื่อมันมีพวกโจรมาบุกเนี่ย เดี๋ยวจะบอกแล้วกัน ตอนนี้ขอเวลาในการคลิกเจ้านี่ก่อน คลิกมันรัวๆเลย 2 คูณ 2ต่อการคลิก เป็นเจ้าของร้านตกแต่ง คืออะไรอ่ะ คืออะไร <laughs> ซื้อมาเลย ซื้อมาเลยแล้วกันนะ อย่าแกล้งฉันอีกนะเจ้าเรียกบ้า ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ โอ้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  นี่เราได้เพื่อนเรามา2คน อุ้ยน่ารักอ่ะ แต่มันทำอะไรได้ดีวะ มึง <laughs> คือเราซื้อมันมาทำไมวะเนี่ย เหยียบแม่งเลยนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ไม่มีประโยชน์ฮะ ซื้อมาเพื่ออะไรก็ยังไม่รู้ ทุกคนครับ ผมค้นพบวิธีเล่นกับเจ้าแมวนี่แล้วครับ ดูนะทุกคน ผมเล่นสไลเดอร์กับมัน โอ้กาย โอ้ no โอ้ god เขาจะลากเราไป <laughs> เรียกว่าเป็นสไลเดอร์เล่นกับเขาหน่อย อ่ะ ดัน ดันมันเลย ดันมันเลยเจ้าหนู ดันสิ โอเค tap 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 auto clicker เฮ้ย what the fuck ทำไมผมไม่เห็นตรงนี้ตั้งแต่แรก auto click โอ้โห
Surprise, motherfucker.
โอเค ใกล้ได้แล้ว เอาได้แล้ว เดี๋ยวไปซื้อ auto click ก่อนเลย ปุ๊บมา นี่ <laughs> ได้เพื่อนมาแล้ว อะไรอ่ะ อะไรมาเต้นอะไรวันนี้เนี่ย แต่ว่าเขาสามารถให้เงินเราใน auto ได้ เรียกว่า โอ้โห ตอนนี้มีนักเต้นนะครับ บีบอยหรือเปล่ามาเต้น แล้วเราก็ได้เงิน ถือว่าดีครับ ดีมากๆ ลูกนี้ซื้อมาก่อนเลยดีกว่า ชิ้นสุดท้ายนี่เขาบอกว่า คุณจะไม่รู้จักมนุษย์ คืออะไรครับซื้อแม่งไปเลยฮะ
Nope.
คืออะไร กูโดนจับตอนเนี้ย ทำไมวะเนี้ย มือกูเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ ตอนนี้ผมกลายร่างเป็นหุ่นยนต์เหรอ อุ้ย เราออกมาข้างนอกได้เหรอ
Surprise, motherfucker.
เย้ โย่ถือว่าดีครับเกมนี้ อย่าบอกนะว่า เราจะไปข้างนอกไปตรงนู้นได้แล้วนั่นใครครับ ไอ้มนุษย์มันใครอ่ะ ไปหามันกันทุกคน ไม่นะ เราจะไม่เสี่ยงนะ เราจะไปกันแบบ ถูกต้องตามทางนะ เราจะไม่กระโดดลงไปเด็ดขาด ต่อให้อยากกระโดดแค่ไหนก็ตาม เอาละครับ ปลดล็อกอะไรเนี่ย คุณวอนแรงกิ้งนะ ชนะแล้วครับ เย่เย่ เป็นเกมที่น่ารักนะ นี่มีบ้านรอเราอยู่บ้านใหญ่เหรอ ไปครับ ที่นี่ทำให้ฉันสบายใจทุกครั้งที่มาที่นี่เลย ที่นี่คือที่ใด สถานที่นี้ห่างไกลและปลอดภัย จะไม่มีใครมารบกวนฉัน มันเป็นทางเลือกเดียวของฉันตอนนี้ สถานที่นี้คืออะไร มีอะไรให้ทำที่นี่ ไม่ได้จริงๆแต่ฉันจะให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับการมาไกล
เฮ้ย
อะไรอะ จบแล้วเหรอ ไม่นะ ผมกลับมาที่บ้านแล้วครับ แล้วไงฮะ ก็แค่นี้เหรอ ก็คือจบแล้วใช่ไหมครับ มันน่าจะจบแล้วแหละ แล้วเราออกไปนอกได้อีกไหมวะ เราออกไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวประตูเนี่ยนะว่ายังไม่ไปไม่ได้ประตูเนี่ย โอเค โอเค เอาละ น่าจะจบแล้ว ตอนนี้ต้องรอเขาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเราขอเซฟก่อน เป็นเกมที่ดีนะ ค่อนข้างเพลินๆนะครับ เพราะว่า มีอนิเมะ NPC ต่างๆเนี่ย น่ารักดีนะครับ ก็แนะนำครับ ลองมาเล่นกันดูแล้วกัน ในอนาคตเขาอาจจะอัปเดตแล้วมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ รวมๆแล้วก็ถือว่าผ่านครับ ผมให้8คะแนนแล้วกัน ใครที่อยากลองเล่นก็เอาไปเล่นกันได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะเว้ย เข้าใจไหม จะได้หาเกมดีๆมาเล่นให้เล่นอีก โอเค ขอบคุณครับ